ไอ้เช่น
ข้อมูลวิเคราะห์
ได้ม่วนบ่ไปเบิ่งมวย
อันนี้ ชั่วโมง
ชั่วโมง6,000เลย
เมื่อย
บ่เบิ่งก่อน
จักพันชั่วโมงแล้วนะ
6,800
6,800เด้อเนาะ
ชั่วโมงบ่นี่
ผ่านเลยเนาะ
แม่น
โอ้ผ่านแล้ว
ผ่านเบิดแหละ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
มีแต่ว่ากอกไผสิกอกบ่จักบนสิกอก
ไอ้
มันสมมุติว่าผ่านเบิดแล้วนะพี่น้องเฮาต้องกรอก ที่อยู่ใส่ แต่ว่าพังไทยก็อาจจะแป๊บเดียวดอกคราวเดียวดอกเพราะว่า มันอยู่กับที่อะนะมันไวเนาะ ส่งมานี่ก็ประมาณ เดือนหนึงบ่ถึงเดือน3อาทิตย์ก็อาจจะมาฮอด
ลืมอีเมลเลยมันเช็คอีเมลได้อยู่แต่ว่าเนาะ
เปิดคลิปก่อนสบายดีพี่น้องการทักทายสบายดีเด้อ
ไปดีพี่น้อง
ตอนนี้อยู่ที่
สบายดีมอเกษตร
มอเกษตรพากันมา
หาพิเศษ
หาไอเช่นเนาะ นัดกันว่าเรามาหาเราดอกนัดกันเพราะว่าอยากมา เบิ่งเขาลอยกระทง
เพราะว่าสิเมื่ออะไรนะแต่พิษ เพราะว่าเรามาถ่ายอยู่นี่แหละแต่รุ่นแหละ เพราะว่าเขาฆ่าเบิ่งมวยเลย
แน่นหาก็ออกมาแต่สนามมวยเนาะ
เบิ่งมวยเสียมวยก็เมื่อยอีหลี
ก็พากันมามอเกษตรเขาว่าอยู่นี่ก็ลอยกระทงคือกันแต่ว่า อยู่นี่ก็ใหญ่คือกันพี่น้อง บ่สถานที่
มีลิฟต์อยู่กับบ่พาไปลิฟต์
เมื่อยเติบเมื่อยเติบนั่นน่ะ มาเบิ่งเนาะว่าสิได้ลอยกระทงหรือบ่เขาปิดหรือบ่หรือว่า จังไดเนาะเขาว่าปิดเที่ยงคืนแม่นบ่
ใกล้เลยแหละ
บ่คือกันนะพี่น้อง
ใกล้เที่ยง
มอเกษตรนี่ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่นบ่
เอาบ่ยานแม่
บ่เคยมาคือกันเด้อพี่น้อง
ไปก็บ่เคยมาคือกัน ครั้งแรกคือกัน
มีแต่ผู้ครั้งแรกเอ้า ก็บ่ได้ใกล้ดอกจากห้อง
อ๋อ
นั่งแท็กซี่มาก็ประมาณ
อ๋อไป
70 บาท
นี่แนวบัตร สบายดี โอ้ยเสียมวยม่วนนี่
คือเลยว่า
คือเลยเลยเนาะ โอกาสครั้งหนึ่ง
อันนี้ของกำนัน
กำนันยัง
ของจากค่ายมวย ลุมพินี
ลุมพินีคอยหากระจักเลยว่าเป็นค่ายมวยใหญ่ที่สุดใน
แหม่เป็นกล้วย
ในประเทศไทย
ประเทศไทยเนี่ย
แม่
เป็นค่ายที่ว่ามาตรฐานเลยนะค่ายแบบ
เออ
มวยดังๆดังๆมันออกจากนี่เบิดอะนะ
แม่นบอก
นี่อยู่นี่เบิด
บ่เห็นจะบอกเขาส่งกันเขาถ่ายทอดสดให้เขาเบิ่ง
โอ้โห
มวยเจ็ดสีอยู่นี่เลยบ่
มีแต่ลมไปนี่ลมไปนี่
มวยเจ็ดสีเขาตีอยู่นี่บ่
เออ
มวยเจ็ดสีแมันอยู่อันนั้นพุ่นบ่
พ่อบ่า
แม่นอยู่ไส อยู่แม็กพุ่นบ่ แม่นบ่วะ มันมีอีกค่ายนะค่ายดังๆ2-3ค่าย นี่พี่น้อง มาหอดเลย
จอดรถแล้ว
ไอ้ยังไงนี่กรมส่งเสริม การเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร
กวางเลยแหละ
ฮะ
กวางแห้งเลยมอเกษตร
ก็คือมอเกษตรนี่ ก็คือโรงเรียนมันบ่ แม่นบ่น้อย
แม่น มหาลัย
มหาลัยมอเกษตร เดี๋ยวย่างไป บอนที่ล่อง ลอยกระทงเนาะ คนหลายอยู่แต่ว่าถ้ามาแต่ว่าค่ำคนน่าจะหลายกว่านี้เนาะ
เอาออกกับบริพูด แม่น
อันนี้มันก็เป็น 5 ทุ่ม
ใกล้เวลาเขาจะสิปิดนะ
5 ทุ่มแล้วมั้งเนาะ
แม่น
แม่นบ่11 โมงแล้ว
แต่ยังมาแต่เว้นอยู่ดอกแต่ว่าค่าเสียมวยเนาะ
แม่น
ถ้ามันสิมาก่อนก็โอ้ยมัน
ไปเบิ่ง ไปให้กำลังใจบ้านเฮา
อยาก
เฮ็ดอะไรยังก็ลำน้ำโขง
ลำน้ำโขง
เพิ่นอยู่เมืองโขงพี่น้อง จำปาสักนั่นแหละเมืองโขงจำปาสักเฮานั่นแหละ ตีพี่น้องให้มาให้กำลังใจเนาะ เสียก็บ่เป็นหยัง
ว่าแล้ว เก็บเต็มที่
ไม่สามารถเข้าร่วมงานได้แล้วนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ
กระทงมันก็ยังอยู่นะพี่
เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ
ผมซื้อกลับบ้านได้ไหมกูลอยอยู่ห้องน้ำกัน <laughs> ผมจะไปลอยอยู่ห้องน้ำพี่
เอาเลย
ใครที่พลาดงานลอยกระทงปีนี้ไปเจอกันใหม่ปีหน้านะ
ผิดหวังเลย
เราซื้อไปลอยอยู่ห้องน้ำไหม
ปีหน้าครับสุขสันต์วันลอยกระทง
คนเราก็ลอย
นี่ดิ
ตอนนี้งานลอยกระทงมอเกษตรของเราปิดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่สามารถเข้าร่วมงานได้แล้วนะครับไม่สามารถเข้าร่วมงานได้
ได้กระทง รอขาย
โอเค
นะครับ
ซื้อเราก็ลอยที่ห้องน้ำ
ตอนนี้ออกได้อย่างเดียวนะครับออกได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถเข้าได้นะครับขออภัยด้วยนะครับตอนนี้งานลอยกระทงมอเกษตรเราปิดเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่เลย
ปิดแล้วนะครับ
โอ้ไปไปไป
โอ้
ผิดหวังอย่างไง ได้กระทงเลย
มีบอลลอย
น้ำนาเซเว่นก็น่าจะเบิดเลยแหละ
แหงว่าเดี๋ยวบ้านนี่ไล่ลงห้องว่าเลยแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันครับ แม่นอีหลีเนาะเพราะว่าเขาว่าปิด เที่ยงคืน5 ทุ่ม ปิดเนาะ
เนี่ยมันก็เที่ยงคืนนะ มันดึกแล้วไปมาลอยเวลา
เนาะ12 โมงสิเข้าละ
ที่12 โมงเลยเด้ ที่หาทุ่มแล้ว
หิวเข่า หิวเข่าวะ
เป็นทางออกเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เป็นทางออกเท่านั้นนะครับ
เสือ น้อยบ่ได้กินข้าวของยากะ มีแต่พวกอ้ายกิน
บ่อยาก
ตอนนี้งานลอยกระทง
เลยบ่อย
เราปิดแล้วนะครับ
ยากะเพิ่นกินจักหน่อย
ปิดแล้วนะครับปิดแล้ว
เพราะว่าน้องน้อยเพิ่นท้องเสียอยู่กินยา เคลือบ โกดกระเพาะอย่างนี้แหละ
ก็ปิดไว้เนาะ
งานลอยกระทงมอเกษตรของเรา
ไว้จะนำสิเที่ยงคืนเลย
เที่ยงคืน
สิเข้าเที่ยงคืนเลย
ไปลอยเจ้าพญาว่าซั่นเนาะ
ก็นี่เลยเจ้าพระยา
ปิดแล้วนะครับปิด
เอาไปลอยอีแซ่บัดนี้
ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซื้อไปลอยอยู่
ออกได้อย่างเดียวนะคะไม่สามารถเข้าได้นะครับ
เอาไปเลยลอยหรอกเอาไปอยากลอยไปเลย มันมีกูลอย
กระเทินนัดไอเซนแล้วพอมาไอเซนบอกเรากลับแล้วบ่
ฮะ
บอกเรากลับแล้วบ่
พอแล้วกำลังนั่งมา BTS มาแล้วนั่งลงนี่แล้วก็
บอกว่าท่านซะ มีแต่ถ่าไอเซนมาเนาะจังว่ากันเนาะ ไป ไปหาบอลนั่งถ่าติ ไปหาบอลนั่งถ่าไป นี่กระทงพี่น้อง อันละ50 บาทอันละ50 บาทกระทงกระทง ไอเช่น ตอนนี้น้ำไอเส้นอยู่ เพิ่นย่างกายเอิ้นบ่ได้ยิน โอ้ย่างไวเกิน สารนักเรียน โอ้ยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เอิ้นตั้งแต่พูด แล่นน้ำ
เดินอยู่ใส่ยังมาตัว
พูนอยู่กองสะพานพูน
ขาตั้งแต่5 โมงพุ่น คนตัวไปเบิ่งมวยเสยแม่พี่น้องเอ้ยสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องสุขุมสุคน FC บ่าว Khamseng คนโก้
เอิ้นน้ำกับวังวังกับเอานะไปเลยยางไวเกินพี่น้องแล่นน้ำก้น
เปล่าเนาะคิดว่าคนทากับประมาณนี้ล่ะ
มาผู้เดียวบ่
มาคนเดียวจ้า ทีมงานลูกน้องที่ทาหันไปเบิดแล้ว
ไปไสเลยตอนนี้
ไปก่อนไปวัด วัดอีหยังก็วัดภาษีบ่
มีหยังอยู่วัด
โอ้ยก็มีกันนี่ละ
เออ
วัดไอ้เขาเอิ้นว่าหยังก็ใบจากบางจากบอกวัดหยังนี่แหละเขาเจ้าไปหาอาจารย์เขาเจ้า
อ๋อ
แต่เขาว่านัดกับตัวละดิเขาก็เลยว่า เขาก็ส่วนเลยไปเลยพี่โอ้ดึกขนาดนี้แล้ว เขาไม่มาหรอก ก็นั่งถาเขาจึง สบายดี คนจั่ว บอกว่าสิมาไวๆเพราะว่า
กระถาเบิ่งอันมวยคู่ฟังเล่าวมา
สบายดีสบายดี มาถึงนั่นแล้ว
เขาบ่ให้เขาปิดแล้ว
ไม่เขาแล้ว
เออ
ไปไสต่อล่ะ
นั่งแม่เลย
จัก
นั่งเล่นอยู่นี่ก่อน
นี่เลยกระทงก็ได้เลย
ไปลอยแน่บัดนี้
ฮะ
เดี๋ยวโทรถามไอ้ลูกกี้ก่อนว่าเขาปิดยังอยู่ อาจจะมีวัดอื่นอยู่
บ่ร้อยดอก
บ่ลอย
บ่ร้อยดอก
บ่ร้อยนะ
มีใครอยากลอยแล้ว
เมื่อยแล้วตอนนี้
ไปเล่นห้องบ่ ไปเล่นห้องบ่ นี่ถามเด็กๆ ไปเล่นไสสัน
ตอนนี้พากันนัดเจอกับไอ้สิทธิ์เนาะแต่ว่ามอเกษตรเขาปิดแล้วเขาว่าบ่ให้เข้าออกได้อย่างเดียวเข้าไม่ได้นะครับเพิ่นนะปีหน้าเจอกันใหม่ขอโทษหลายๆเด้อเพิ่นนะ
มาเห็น
เอาก็เลยแบบผิดหวัง
มีด่าไปเนาะ
ปีหน้า
<laughs> ผิดบังนะวันนั้นยังบ่พออยู่
ผิดหวังน้ำมวยยังบ่พออยู่
เป็นยัง
แพ้เขา
แค่ ธรรมดาแหละโอ้ย
แพ้นอก
ถึงศอกซับรับกลางอากาศ
เป็นยังไงเนี่ยโอ้ย ใช้นาฬิกาไว้
ของเขาส้มมวย
เขาแจ้งปิดตั้งแต่5 ทุ่มคน เขาแจ้งปิด
อันนี้ก็พอดีเที่ยงคืนแล้วพี่น้องเข้ามา5 ทุ่มครึ่งพอดีบ่ทัน
เดี๋ยวโทรถามก่อนกันว่าสิไปหรือว่าสิไปไสต่อสัก
ทางท้ายอยู่นี่มาพี่อันหนึ่ง สิเบิ่งกันนั่นช่องไหน
นั่งเล่นก่อนบ่
เออส่องไอเส้นผ่านแล้วเนาะ
ผ่านหรอบ่
เออเบิ่งก่อนว่าผ่านหรือยัง
แต่เขาสิเมื่อเนี่ยเขาบ่ เบิ่ง
เบิ่ง
ยังบ่โหลดเลย
ว่าผ่านหรือยัง
อันต้องเบิ่งจังได
เออ
เบิ่งอยู่
นี่เบิ่ง
ข้อมูลวิเคราะห์
ได้มวนบ่ไปเบิ่งมวย
นี่ชั่วโมง
ชั่วโมง6,000เลย
เมื่อย
บ่เบิ่งก่อน
จักพันชั่วโมงกันนะ
6,800
6,800เลยเนาะ
ชั่วโมงบ่นี่
ผ่านเลยเนาะ
แม่น
โอ้ผ่านแล้ว
ผ่านเบิดแหละ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
มีแต่ว่ากอกไผสิกอกบ่จักบนสิกอก
ไอ้
มันสมมุติว่าผ่านเบิดแล้วนะพี่น้องเฮาต้องกรอก ที่อยู่ใส่ แต่ว่าพังไทยก็อาจจะแป๊บเดียวหรอกเข้าเดียวหรอกเพราะว่า มันอยู่กับที่อะนะมันไวเนาะ ส่งมานี่ก็ประมาณ เดือนหนึ่งบ่ถึงเดือน3 อาทิตย์ก็อาจจะมาฮอด
ลืมอีเมลเลยมันเช็คอีเมลได้อยู่แต่ว่าเนาะ
เอออีเมลจะได้มีแต่รหัส
รหัสจำได้อยู่
เออ จำรหัสไว้พ่อ
แต่ว่าไปเข้าเครื่องอื่นบ่ได้เด้รหัสข่อยไปน่าจะป้องกันไว้ให้เขาได้แค่เครื่องเดียวหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ยืนยันเอา
แต่ว่าต้องลอง
ส่องผ่านแล้วพี่น้อง โอ้ 6,000 ชั่วโมงก็โอเคเลย
ขอบคุณหลายๆเด้ อพี่น้องเอ้ย สำหรับไอ FC เบาอากอยกับเบา Khamseng เบาอันเบาน้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็แม่สายป่าน ที่ไอ ซอยสนับสนุน
ผ่านเลยดีใจนำแล้วบัดนี้
กดติดตาม
ตั้งใจท้ายเจ้าค่ะ
ตั้งใจไทยกันนี่แหละกับไทยน้ำงานน้ำการนี่แหละ
จักเยอะแล้วบัดนี้
โอ้เยอะเลย ไม่ห่วง
อันจำในบัดนี้
วิธีเบิ่งวิธีกรอกนี่
ไปเล่นห้องก่อนบ่ล่ะ
ใช้เวลาจักหน่อย
เออไปห้องเจ้าเป็นยัง
มา
เบิ่งการอัปเดต ครับ ได้อยู่ที่ ได้บ่
ชื่อน้ำไม่กิน
ไปบ่มื้อนี้หรือว่าเอาไว้มื้อใหม่
จะไปบ่ล่ะไปครับไปได้หมด ออกมาล่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ก็เลิกแหละ แต่อันนี้มันก็ต้อง ใช้อันนั้นโดน เอาเข้าเครื่องน้อยก็ได้ เอาอีเมลเข้าเครื่องน้อยแล้วก็แล้ว แล้วจังไปเฮ็ดอยู่เครื่องน้อย มีแต่เอาอีเมลกับรหัสอีเมล จบโอเคส่ำนั้นแหละ
ก็จะเอาอีเมลเขาเนาะเอาอีเมลเขาเลยเนาะ
เออเอาอีเมลเข้าเครื่องเจ้าแล้วก็แล้วไปเฮ็ดอยู่เครื่องเจ้า
มีเอาของไว้
ถ้าจะเอาอีเมลเขาบ่ฮะแต่อันนี้ก็ได้ ส่งให้กันก็เอาเขาก็ได้
เออ
เออเอาเขาจะได้อีเมล
กดเข้าเลย เอา YouTube มันเด้
อ่ะเขา YouTube
เออ เอา YouTube แล้วก็เพิ่มอีเมล ใช้โทรศัพท์เจ้า
นี่เดี๋ยวโทรศัพท์เรา
เออเขา นี่เพิ่มบัญชี
เออ
เออเขียนอีเมลจะใส่
เราก็ลืมกันแล้วอีเมล มันเช็คจะได้คืออีเมลเฮา
ต้องเข้าไปส่องไอ้แสง จื่ออยู่ว่ารหัส
รหัสน่าจะจื้ออยู่
เข้าไปส่อง
ตัวใดของเจ้าตัวนี้หรือตัวเทิง บ่จำของ พ่อสายป่านนี่บ่
แม่น
อีเมลก็
นะ
แคปเลยแคปเลย
KHMS
โอ้เชนเลย
เอาอีเมลเข้า ใส่ช่อง ใส่โทรศัพท์น้อยแล้วก็ กลับ บ่ไหวมื้อนี้อยากหลับแฮงเลย ผิดหวังนำ ลอยกระทงบ่ได้ลอยกระทงบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาก็บ่มีครูลอยแน่
อ่า
บ่มีคูณบ่
กูลอยเลยเด้อยู่อันน่ะเด้อยู่ปักเซ่เด้
เพราะว่า
เมื่อเช้านี่วุ่นวายว่าวุ่นเลยพี่น้องเอ้ยอาริตาแน่สาวรัดแน่เนาะทักมาหาเมื่อเช้านี้
พากันเพียไปนี่แหละไปเลาะแล้วก็ฮอดเฮือนแล้วก็แบบรับเลยนะ
คนหาย เมื่อคืนนี่ก็แห้งหนักเมื่อคืนนี่ความเพลียบ่ให้เว้าเลย ไปเที่ยวงานวัดฝนตกห่ำ
เออ
ฝนตกห่ำ
มันเมื่อยน้ำฝนนั่นแหละ
รถกระติดป่านนี้รถกระต่ายอีกนั่งรถแท็กซี่ก็ถือติดคันช่วยซะ
ยัง
จะเป็นงาม
รถแท็กซี่ตาย
ดับกลางทาง 2-3 เทื่อ
โอ้ย
เขาบีบเตะไล่ Gmail G M A I L จำเม็ด จำเม็ดอยู่ลุม
COM
จำเม็ดอยู่ลุม
จำเม็ด
COM ไป ใส่รหัสจ้ะ โอ้สองคนผ่านเลยพี่น้องจักคลิปได้บ่6-7 คลิป
มันได้เงินเลยนะฮะมันผ่านเลยกัน มีแต่ถ่ายแต่พี่เงินมาเก็บเลย
เฮ็ดเงินได้เลยว่าซั่นซะมีแต่ว่ารอถ่าพินมากรอกใส่เลยก็จังกรอกบัญชีใส่
เออ มีแต่ถ่ายเลยและคลิปเริ่มถ่ายแล้วมันผ่านเดี๋ยวดิ
เบิ่งมันแจ้งเตือนมาพี่จะพาวนี่
อนุญาต
ต้องอนุญาตก่อนเนาะ
เลขยังอ่ะ
2
2
โอเค
โอเคได้แล้ว
จบแล้วพี่น้อง
เอาเข่าส่องเอาเข่า
เออ
นั่นแหละปะ
เด็ดบ่ยากดอกวันนี้ปะ
ไปใส่ ไปนั่งเล่นก่อนเนาะพี่น้อง
จักสิไปใส่จะได้จังว่ากันไหม ไปพี่น้อง พากัน กลับบ่หรือจะได้จังถาเบิ่งเนาะ บ่ไหวแล้วตอนนี้สิรับแห้งเลย
บางโฆษณา
ไป เดี๋ยวพากันกลับก่อนพี่น้องเอิ้นแท็กซี่กลับก่อน เพราะว่า มาแล้วบ่ได้เข้าก็เลยแบบว่ากลับบ่มีทางไปพี่น้อง อีกอย่างก็ บ่ได้ลอยดอกบ่มีครูลอย บ๊ายบายเจอกันมื้อหน้า
เจอกัน โอเคเดี๋ยวไปเล่นด้วย
มื้อหน้าโอเคโอเคเดี๋ยวน้องไปดินน้ำ
โอเค โอเค รีบไปแล้วนี่
ไปพี่น้องไปเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพากันกลับเลย บ่ได้ไปซ้ำ บ่ได้ไปทางไหนซ้ำ เดี๋ยวโบกรถแท็กซี่อยู่นี่แหละ เปิดแท็กซี่ก็ บ่มาจักเทื่อ
สบายดี สบายดี มาเที่ยวหากนมาแต่เบิ่งมวย เบิ่งมวยอยู่ยังก็ ลุมพินี
โอ้ขนาดว่างอยู่
เขาจอดลูกค้าอยู่
มาลอยกระทง เฮ็ดเวียกอยู่ไส
นี่ล่ะ
อยู่ไกลๆกัน
อยู่บ้านเฮา
โอ้ อยู่บ้านน่ะ
มาลัดอยู่พี่แหละ
โน
มาลัดพี่มาพี่หน่อย
รามอินทราซอย19ครับ
ขึ้นรถขึ้นรถไปจากคนอ๋อมา
ซอย19 ครับผ
บ๊ายบาย
ม
นะ แอดเบลโอเคไม่ร้องไป
ไป
ไป
โอเคพี่น้องกลับ
ทาซอย